เขื่อนทดน้ำเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ทดน้ำหรือกักเก็บน้ำ ปัจจุบันในประเทศไทยมีเขื่อนทดน้ำและกักเก็บน้ำรวมกันมากกว่า 60 เขื่อน
และจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ครับเป็นโครงการในการก่อสร้างเขื่อนทดน้ำผาจุก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ก่อสร้างขึ้นเพื่อรองรับน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์และยังจะส่งกระจายน้ำไปยังพื้นที่ลุ่มน้ำน่านตอนล่างอีกด้วยครับ
จะเป็นเขื่อนทดน้ำนะครับ มีบานระบายน้ำเหมือนเขื่อนเจ้าพระยา แต่จำนวนช่องบานเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็จะมีคลองส่งน้ำ ออกทั้งสองฝั่งของแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีระบบคลองซอยต่างๆ ซึ่งรวมความยาวแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยาวประมาณ800 กิโลเมตร
พื้นที่รับประโยชน์จากเขื่อนทดน้ำผาจุก ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอลับแล อำเภอตรอน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย และอำเภอพรหมพิราม อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สามารถส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานในเขตโครงการประมาณ 481,400 ไร่
แต่เดิมเรายังไม่มีเขื่อนทดน้ำผาจุกนะครับ ก็จะมี ตัวเขื่อนทดน้ำนเรศวรนะครับ ก็จะปล่อยน้ำลงไปจนถึงจังหวัดพิจิตร ก็จะมีทางเขื่อนไฟน้อยเข้ามาตรงเสริมตรงทางด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับ เมื่อเขื่อนผาจุกทำเขื่อนผาจุกเสร็จก็จะส่งน้ำพื้นที่เหลืองๆสีเหลืองตรงนี้นะครับ
พื้นที่สีเหลืองเป็นพื้นที่ใต้เขื่อนอยู่ในเขตลุ่มน้ำน่านตอนล่าง แต่เดิมเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้น้ำได้อย่างทั่วถึง ด้วยสภาพภูมิประเทศและปัจจัยต่างๆ เกษตรกรในพื้นที่จึงต้องสูบน้ำมาใช้ด้วยระบบไฟฟ้า ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก
ประโยชน์ที่จะได้รับนะครับก็คือคลองส่งน้ำที่เราส่งไปทั้งสองฝั่งนะครับจะส่งน้ำด้วยระบบแรงโน้มถ่วงนะครับ มีแหล่งเก็บกักน้ำใหญ่อยู่ที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับแล้วปล่อยน้ำมาทดน้ำที่เขื่อนทดน้ำผาจุกนะครับ แล้วก็ตัวเขื่อนผาจุกเรานี่ก็จะเป็นตัวยกระดับน้ำเข้าไปให้ จะรับประกันปริมาณน้ำที่สามารถส่งน้ำให้กับ เกษตรกรได้ตลอดครับตามแผนเป้าหมายทุกอย่างครับ
ความสามารถในการส่งน้ำได้ตามเป้าหมายของเขื่อนนั้น ยังส่งผลดีด้านเกษตรกรรม การคมนาคมขนส่ง
ความเจริญต่างๆ ที่เป็นผลพลอยได้จากการสร้างเขื่อน จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตของราษฎร และหลังจากที่เขื่อนผาจุกแห่งนี้ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ความเจริญต่างๆ ก็จะตามเข้ามาอีกมากมายเหนือคณานับครับ